ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงพื้นฐานการทำ Light Painting หรือการวาดแสงเป็นเส้นกันครับ การทำ Light Painting เนี่ยเป็นเทคนิคการถ่ายภาพที่สนุกมากๆเทคนิคหนึ่งเลยครับ เพราะเป็นเทคนิคที่เราต้องอาศัยการจับจังหวะแข่งกับเวลาและต้องใช้จินตนาการในการดีไซน์รูปแบบของแสงล่วงหน้า และได้มีการลุ้นว่าแสงที่เราวาดไปเมื่อกี้เนี่ยผลมันจะออกมาเป็นยังไงบ้าง อันที่จริงแล้ว Light Painting เนี่ยเป็นเทคนิคที่ไม่มีอะไรซับซ้อนครับ ก็คือมันจะเป็นการเปิดม่านชัตเตอร์ค้างไว้ และใช้อะไรก็ตามที่ทำให้เกิดแสงสว่าง วาดแสงออกมาเป็นรูปร่างที่เราต้องการตามระยะเวลาที่ม่านชัตเตอร์เปิดอยู่ และอุปกรณ์ที่เราต้องมีแน่ๆเลยเนี่ยก็คือขาตั้งกล้องและก็แหล่งกำเนิดแสงที่ใช้ในการวาดแสงครับ โดยผมจะแบ่งเงื่อนไขออกเป็น สอง สถานการณ์ตามสภาพแวดล้อมก็คือ หนึ่ง การถ่ายในสภาพแวดล้อมที่มืดสนิทและ สอง การถ่ายในสภาพแสงน้อย การถ่ายในสภาพแวดล้อมที่มืดสนิทจะเป็นอะไรที่เอื้อต่อเทคนิคการถ่าย light painting มากๆครับ เพราะเราสามารถเปิดม่านชัตเตอร์ได้นานพอที่จะวาดแสงจนเกิดเป็นภาพแบบที่เราต้องการได้ และด้วยความที่ห้องมืดสนิทเนี่ยแหล่งกำเนิดแสงที่เราจะใช้วาดออกมาเป็นรูปร่างก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมีความสว่างมากก็ได้ พูดง่ายๆก็คือไม่จำเป็นต้องสว่างสู้กับแสงจากสภาพแวดล้อมอื่นๆนั่นเอง ไฟที่ผมใช้ตอนนี้นะครับก็จะเป็นตัว nanlite Pavotube หก ซี นะ แล้วก็มีการติดเทปนะครับเพื่อที่จะไม่ให้แสงเนี่ยเวลาวาดแสงบนตัวแบบเนี่ยแสงก็จะไม่เข้าไปในกล้องนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าสมมติเอ่อเรามีหน้าต่างใช่ไหมมันก็จะมีอาจจะมีแสงเล็ดลอดเข้ามาเนอะเราควรจะมีฉากสีดำนะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ยถ่ายง่ายขึ้น หรือไม่ก็ควรที่จะไปถ่ายแบบในที่กว้างๆที่มืดสนิทเลยนะ แสงจากตัวไฟเนี่ยก็จะไม่กระทบชิ่งไปมาจนแบบว่าทำให้ ตัวแบบ background สว่างนะครับ ถ้าอยากได้ background ที่มืดสนิทนะครับ เราก็ควรที่จะถ่ายเป็นแบบที่กว้างๆเนอะแล้วก็ไม่มีแสงอะไรเลย ก็จะทำให้ตัวแบบเด่นขึ้น ในกรณีนี้นะครับ ก็อย่างที่เห็นนะ ห้องผมกว้างไม่พอนะครับ แสงมันก็จะเบ้าไปมาในห้องนะครับ ก็ทำให้ตัว background เนี่ยไม่มืดสนิทเท่าไหร่ ก็ นะส่วนหลักการของ Light Painting ก็ไม่ยากครับ ก็คือการที่เราเนี่ยต้องวาดแสงไปบนตัวแบบแค่รอบเดียวรวดเดียวนะครับ เพราะว่าถ้าเราถ่ายตัวแบบที่เป็นคนที่ยังมีลมหายใจและยังมีหัวใจอยู่เนี่ย แม้ว่าจะพยายามทำตัวให้นิ่งขนาดไหนนะครับ ยังไงก็จะต้องมีการขยับเล็กๆน้อยๆอยู่แล้วนะฮะ ถ้าสมมุติเราวาดไปครั้งเดียวเนี่ย แสงก็จะตกกระทบที่ตัวแบบครั้งเดียว ก็จะทำให้ไม่เกิดภาพซ้อนครับ แต่ว่าถ้าสมมุติเราวาดแสงปุ๊บ แล้วก็วาดแสงขึ้นไปอีกรอบเนี่ย มันก็จะทำให้เกิดภาพซ้อนได้อืมแต่เราจะให้ตัวแบบขยับระหว่างการวาดแสงเป็นลูกเล่นในการถ่ายก็ได้เหมือนกันนะ และที่สำคัญนะครับก็อย่าลืมปรับโหมดกล้องตอนถ่ายเนี่ยให้เป็นแบบ manual focus ด้วยนะ เพราะว่าถ้าเราปรับเป็น auto เนี่ยกล้องจะทำการหาโฟกัสนะครับทำให้ภาพเนี่ยไม่คมชัดเนาะ อ่ะทีนี้มาถึงการถ่ายในสภาพแสงน้อยกันบ้างนะครับ อันนี้ก็จะมีความยุ่งยากขึ้นมากกว่าการถ่ายในที่มืดสนิทนิดนึงนะ เพราะว่าเอ่อมันจะมีแสงเล็ดลอดเข้ามา แล้วก็ไปตกกระทบบนตัวแบบอยู่บ้างนะครับทำให้ตัวแบบเนี่ยต้องทำตัวให้นิ่งที่สุด แต่ว่าระยะเวลาในการถ่ายแบบนี้เนี่ยก็จะไม่ค่อยเยอะมากนะ ที่ทำให้ง่ายกว่าเนี่ยเพราะว่าด้วยความที่เราไม่สามารถถ่ายลากชัตเตอร์ยาวๆได้นะ ระยะเวลาการถ่ายก็เลยจะ ค่อนข้างใช้เวลาน้อยกว่านะครับ ก็จะง่ายกว่าในส่วนนี้ แล้วก็แสงที่เกิดจากแหล่งกำเนิดแสงเนี่ยจะต้องมีความสว่างมากกว่าแสงจากสภาพแวดล้อมนิดนึงนะครับ เพื่อให้เกิดเส้นแสงที่ชัดและสวยงามนะครับผม และอย่างที่ว่าไปครับว่าการถ่ายภาพ Light Painting จะต้องเปิดม่านชัตเตอร์ให้นานพอที่เราจะทำการวาดแสงเป็นรูปร่างตามที่ต้องการได้ เราก็เลยอาจจะจำเป็นต้องทำการดันค่ารูรับแสงให้แคบลงเพื่อที่จะไม่ให้ภาพถ่ายของเรามีความสว่างมากจนเกินไป แต่เราก็จะเสียภาพที่มีระยะชัตเตอร์หรือความหน้าชัดหลังเบลอไปด้วย เพราะงั้นนะครับถ้าใครอยากจะได้ภาพที่มีความหน้าชัดหลังเบลอเนี่ยก็อาจจะต้องใช้ เอ็น ดี Filter เข้ามาช่วยนะฮะ อ่ะสุดท้ายนี้ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังสนใจจะถ่ายภาพด้วยเทคนิค Light Painting นะ ขอให้ทุกคนสนุกกับการถ่ายภาพครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ สวัสดีครับ